สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนที่นอนใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่นอนเก่าก็ใช้งานมาเป็นเวลาสิบปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถึงเวลาอันสมควรถิ่มแล้วก็ไปหาของใหม่มาใช้ค่ะพี่น้องค่ะ ที่นอนที่ซื้อมาอันเก่าก็ใช้คุ้มอยู่ค่ะ ใช้ได้โดนเติบ ใช้ตั้งแต่บ่ทันได้มีลูกมีเต้า คันเว้าพื้นที่นอนนี่เนาะพี่น้องค่ะ สมัยแต่กี้นี่เขาก็ยกอันใหญ่ๆเพอเวอร์มาเลยเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้เขาพันมา บาดทีนี้แกะถุงยางออกพี่น้อง มันก็สิดีดขึ้นพองโตขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ที่นอนแปลงร่างได้ค่ะ เขาก็สิเฮ็ดตามทันสมัยนะคะพี่น้องคะ คันเฮ็ดใหญ่เพอเวอร์มามันก็ยกยากขึ้นหม้องสูงหม้องแคบลำบากเนาะค่ะ อันนี้เขาก็พันมาดูดอากาศออกมาซีลให้มันเรียบร้อย ยกสะดวกสบาย ยกผู้เดียวก็ได้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าแม่บ้านนี่ยกบ่ได้เด้อ หนักแฮงค่ะ ผู้ชายยกผู้เดียวได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็แกะบ่เป็น จักว่าลายเทิงลายล่าง เฮ็ดบ่ถูก บาดนี้แกะไปแกะมา แกะบ่ทันแล้วมันก็สิพองตัวขึ้น ย้านแต่มันดีดใส่เจ้าของ แม่บ้านก็ได้เนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ กางออกมาแล้วก็ดีโอเคตามที่เฮาไปเลือกอยู่ค่ะพี่น้องคะ ซุมื้อนี้เนาะมันทันสมัยก็เฮ็ดให้มันสะดวกสบายขึ้นเนาะค่ะ อันนี้ก็ที่มันก็ค่อยคลายตัวออกเด้อค่ะ ย้านแต่ลูกน่ะมาเล่น ย้านมันดีดทับลูกเจ้าของ กางออกแล้วแล้วแม่บ้านก็เอิ้นผู้ช่วยเฒ่าแก่มาซอยเด้อค่ะ ดึงพลาสติกออกค่ะ ลูกก็อยากเล่นที่นอน แม่ก็บอกว่าแกะยังไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวแกะเสร็จก่อนค่อยมาเล่นนะคะลูกขา พุ้นเด้ เว้าไทยนำลูกพุ้นเด้พี่น้องค่ะ <laughs> ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ สมัยนี้เนาะ มาอยู่ในเมืองก็ต้องเว้าภาษากลางภาษากรุงเทพฯนำเขา เดี๋ยวเวลาไปโรงเรียนจะพูดกับหมู่ไม่รู้เรื่อง พุ้นเด้พี่น้องค่ะ นี่ในระหว่างแกะ แกะก็ยังบ่ทันแล้ว ลูกก็อยากเล่นเด้พี่น้องพุ้นน่ะ โยมฮึบๆอยู่ม่วนแฮงหลาย ว่าแม่นสวนสนุกพุ้นละลูกนี่ก็ได้ แกะเสร็จแล้วโซเลกันเด้ เอ้า เฮาปิ้นลายทางถืกบ่น้อนี่นะ อันนี้ทางหน้าหรือทางหลัง บัดนี้พากันยกเบิ่งปิ้นเบิ่ง เบิ่งฮอดคู่มือ ว่าอันใดทางเทิงอันใดทางล่างพุ้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนซื้อก็ลืมเบิ่ง ลืมเปิดอันผ้าปูที่นอนเขาเบิ่งว่าอันทางใดทางเทิงทางใดทางล่าง บัดนี้ก็พากันโซเลกัน สงสัยอันนี้ทางล่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น่าสิถืกอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คิดว่ามันถืกละก็เลยวางเลย บาดทีนี้ลูกก็ได้เวลาเล่นค่ะ ทดสอบนอนเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้านกับเฒ่าแก่ก็บ่น้อยหน้าคือกันค่ะ ลองนอนคือกันค่ะ ย้านลูกได้ลื่นค่ะพี่น้องค่ะ บาดทีนี้ก็พาทำกันทำท่านอนค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจแม่บ้าน sme ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ